สวัสดีครับวันนี้นายอาร์มได้ส่งพ่อวัวมาหนึ่งตัวนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับเป็นพ่อวัวนะครับ ใครที่อยากได้วัวสวยๆนะครับไปทับ ตัวเมียที่บ้านนะครับ ไปคุมฝูง แนะนำตัวนี้เลยครับผม
รับประกันทับได้
รับประกันทับได้
แน่นอน
แยกออกจากฝูงมาหรือไงอาร์มตัวนี้ ฮะ
แยกมันจะผูก
แยกมาจากฝูงเลยนะครับให้ลูกมีผลงานหรือยัง
ผลงานดีจัด
ผลงานดีจัดอีกแล้ว
ไอตัวแดงตัวใหญ่ตัวอ่อนเอาลูกมัน
ดูนะครับตัวนี้ วัวฟันแท้ครบ8ซี่แล้วนะครับพี่อาร์มเข้ามาช่วยดูหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวไล่
เข้ามาไล่ดูฮะ นี่นะครับชั่งกิโลมาแล้วด้วยเนาะ
ครับช่างแล้ว
นายอาร์มชั่งมาแล้วนะครับน้ำหนักเท่าไหร่
875
875 กิโลครับเดี๋ยวจะวัดส่วนสูงให้ดูนะครับเกรงใจมันเหมือนกันตัวมันใหญ่ถ้ามันเอาคนขึ้นมาแล้วก็ โอ้โห เท่าไหร่
160
55
นี่55พวก
เมตร55ถึงเมตร60นะครับตัวนี้วัดให้ดูเลย
เมตร60เนี่ย
ครับผม นี่วัดส่วนสูงจากขาหน้าถึงกระดูกสันหลังนะครับ ดูทรงเขาก่อนอาร์มไล่ให้ดูสิกลัวว่ะ พึดคนมันเหรอเว้ย เป็นวัวนิสัยดีนะครับแข้งขาใหญ่จริงๆนี่ บางคนอยากได้ทรงนี้แต่เอาเล็กกว่านี้บางคนว่ามันแก่ไปเนาะ มันนี่โล้นธรรมชาติใช่ไหมไม่ได้ทำเขานะ
ไม่ทำ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
นี่เป็นหัวโล้นธรรมชาติครับ ลองขอดูข้างซ้ายหน่อยสิ หันมาให้ดูหน่อยได้ไหมนี่นายอาร์ม จัดท่าให้เรียบร้อยเลยครับจัดท่าให้เรียบร้อยเลยตัวนี้ เอ้ยเปิดราคาที่เท่าไหร่หาลืมไปเลยมัวแต่ชมเขา
95,000ครับ
95,000นะครับเปิดราคา 95,000 ทรงพ่อวัว พ่อวัวใช้งานได้จริงๆเลยแหละ นี่ คุ้นเนาะ พอเข้าใกล้มันคุ้นว่ะ ดูนะครับ 95,000 นะครับ มีคนให้แล้วเท่าไหร่นะ
เอาให้หย่อน90,000
มีคนให้แล้วหย่อน 90,000 นะ แต่ร้อง 95,000 นะครับใครต้องการไป พัฒนานะครับสายพันธุ์นะครับนี่เอาใหญ่ๆไป โครงใหญ่สวยล่ำ นี่นะครับ โอ้โหมันหล่อจริงๆนี่ให้ดูท่ายืนดิ ไล่ให้ดูหน่อยได้ไหมหรือจะให้ไปยังไง
ก็จะ
ไม่ค่อยจะเดินนะมันคุ้นนะเนาะตอนแรกก็กลัวมันอยู่เหมือนกัน ใบหน้าไม่มีตำหนิไม่มีจุดไม่มีด่างนะครับ หน้าไม่ด่างไม่จุด มีปานเล็กน้อยที่ขาขวาข้างหน้า นี่จิ้มเหรอใช้กระตักจิ้มเหรอ โอ้โห โอ้โห
ไม่ได้ขุนหญ้าธรรมชาตินะ
สูง กินธรรมชาติใช่ไหม ไม่ได้ขุนเลยครับไม่ได้กินอาหารเลยนี่เลี้ยวไปดูสิ นี่ครับ ต้องการใหญ่ๆโตๆมาหาที่นี่ได้เลยนะครับคอกในอาร์มครับทีมงานม่วง
ทับได้รับประกันให้
รับประกัน
ทับไม่ได้เอามาคืน
ทับได้แน่
ครับ
เพราะว่ามันคุมฝูงอยู่ทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
งอมทับอยู่
อ๋อ ถ้าทับไม่ได้
เอามาคืนค่าน้ำมันรถเอามาคืนเท่าไหร่เดี๋ยวออกให้
เอามาคืน <laughs> นี่ใจถึงขนาดไหนทีมงานม่วง ค่าน้ำมันรถเท่าไหร่เดี๋ยวออกให้เลยนี่ ถ้าทับไม่ได้นะรับประกันครับตัวนี้รับประกัน ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ใหญ่จริง ใหญ่ซะจนผมกลัวเลยแหละ นี่ หัวโล้นธรรมชาตินะครับไม่ได้ทำเขานะครับ ขอเข้ามาใกล้ๆเขาหน่อยนี่โล้นธรรมชาติ ไม่ได้โล้นจากการทำเขา ร้อง 95,000 นะครับต่อได้ครับ
ใส่
ต่อได้เลยใครสนใจก็มาดูได้นะครับ โอ้โหสวยจริงๆ ทีมงานม่วงนะครับสนใจมาติดต่อได้ ลูกไข่ก็ดีนะครับ
เห็นเขาว่าชอบไปทำผ้าประกอบ
ปลายลิ้นก็ดำไข่ก็ดำนะครับ ไข่ดำนะครับแข้งขาดีครับไม่มีตำหนิ มีตำหนิอะไรไหมอาร์ตอาร์มลองหาดิ
โอเค
ไม่มีนะ ไม่มีตำหนิอะไรสักอย่างซี่โครงก็ไม่ด้วนไม่อะไร
ไม่มีตำหนิครับ
ดูได้
แข้งขาเหมือนกัน
แข้งขาดี
บิ๊กเลสแต่มั้งเนี่ย น่าจะลูกบิ๊กเลสแต่ตัวเพราะว่ามันล้วนธรรมชาติ
ความน่าจะเป็นคือพ่อเขาน่าจะเป็นบิ๊กเลสชื่อบิ๊กเลสนะความน่าจะเป็นนะครับดูความน่าจะเป็น นี่ครับโอ้โห น้ำหนักเท่าไหร่อะอาร์ม
875 โล
875 กิโลนะครับชั่งมาแล้วนะครับเป็นวัวชั่งมาแล้วนะครับขึ้นกิโลทดสอบเรียบร้อยครับผม875 กิโลกรัม เขาให้กิโลละ100แล้วยังไม่ขาย ที่รู้ๆอ่ะ ใช่ไหม ให้ 100
โล ละร้อยขาดทุนหน่อย
ก็ไม่ขายขาดทุน <laughs> อ้าว สนใจมาติดต่อได้เลยนะครับ
ดูกินฟาง
กินฟางดีด้วยเนี่ย กินฟางดีซะด้วยกินอะไรดี ธรรมชาติไม่เสริม ไม่เติมอาหาร นี่วัวเลี้ยงหญ้าของแท้ พอคุมข้างหลังครับสูงสูงกว่าผมอีกนะ โอ้โห ของสวยครับของสวยมาแล้ววันนี้ ติดตามได้เลยนะครับมาได้เลยที่ ตลาดนัดโคกระบือวังประจบครับวัวอยู่ในคอกนี่แหละครับไม่ได้ไปไหน สวยจริงๆ
พี่ได้พูดกับ ห้องก็ได้
ดูหาง
หางเป็นสวยหาง
หางสวย หางสวย
ไม่มีตำหนิอะไรตัวเนี้ย
ลูกค้า สวยไม่มีตำหนิ ตรวจเช็คให้แล้ว
หมาไม่ร้องกันบ้างเลยนะริ้วเลยนะ
พี่ฝันตามมาเลย
เออ
พี่เลย
ไม่เห็นมันรถดูเหมือนก็ไม่โตเท่าไหร่โอ้โหลงมามันเริ่มเลย
ถ่ายรถกระบะใหญ่นะแจ็คส่งให้ผมนะ
อืม ดูไม่ค่อยโต มันลงไม่ตกปู สนใจเงี้ยที่อยากจะเอาเล็กกว่านี้
เละถ่ายไกลเลยสวยๆอย่างเงี้ย